สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง FUN FISHING Channel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวผ่ารอกนะครับสปินนิ่งนะครับของค่าย Okuma นะครับ นะครับ ก็จะเป็น Okuma รุ่น Inspira นะครับ ISX 20R นะครับผมเป็นรอกสปินนิ่ง รหัส 20R เนี่ยจะเท่ากับประมาณ เบอร์ Shimano เบอร์ 1000 หรือ C 2000 นะครับถ้าเป็นไดว่าก็จะเป็นไดว่าเบอร์ 1000 นะครับ กล่องก็จะเป็นสีน้ำเงินเงานะครับ แล้วก็จะหนานิดนึงนะครับ หนาหนึ่งส่วนสเปคนะครับ สเปคลูกปืนนะครับ นี่ลูกแบริ่ง9นะครับ 9 ตลับนะครับ กันตีกลับนะครับ 1 ตลับนะครับ8บวก1นะครับ รอบ 5.0 นะครับ สายนะครับ สายเดี๋ยวมาดูตรง สาย PE ดีกว่านะครับ 0.8 เนี่ยมันได้ 255 เมตรนะครับสาย PE 1.2 ได้ 160 เมตร 1.5 ได้ 130 เมตรนะครับรอกตัวนี้นะครับก็มีความแปลกอยู่ที่การดีไซน์ body นะครับการดีไซน์ body เดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างในนะครับสำหรับกำลังเบรกนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 3 กิโลกรัมนะครับ3 กิโลกรัมนะครับรอกตัวนี้นะครับก็จะมี เบอร์ 20R จะเป็นเบอร์เล็กสุดนะครับก็จะมีแค่เบอร์ 20R 30R แล้วก็ 40 นะครับนะครับ20 30 40 นะครับนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นรอกใหม่นะครับผมได้มานะครับผม ก็ภายในก็จะเป็นตัวรอกนะครับแล้วก็ คู่มือไดอะแกรมนะครับแล้วก็ แผ่นซิมรองใต้ spool มาให้2แผ่นนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น คู่มือรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวไปดูมิติตัวรอกกันก่อนนะครับ จริงๆแล้วผมชอบนะครับรอกรุ่นนี้เพราะใครที่ชอบดีไซน์แบบประหลาดๆเนี่ยแปลกๆเนี่ยแหวกแนวนะครับผมว่าเนี่ยครับมันดูสวยงามไปอีกแบบนึงนะครับผมนะครับโรเตอร์นะครับโรเตอร์ก็จะดีไซน์ แปลกๆนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้นะครับว่าทำไมเขาใช้โรเตอร์แบบนี้ทำไมเขาใช้ body แบบนี้นะครับ ขารอกที่มันแยกออกมาจากตัว body นะ body หลักนะครับสีแดงตรงนี้ครับคือรอกรุ่นนี้มันจะมี2สีนะครับสีโทนแดงกับโทนน้ำเงินนะครับ นะครับ สังเกตดีๆว่าขารอกเนี่ยมันจะแยก ตัวกับ ตัวรอกนะครับนะครับมันจะแยกออกจากกันนะครับ สวยงามนะครับแขนรุ่นนี้นะครับเป็นแขนเสียบนะครับสลับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นแขนเสียบก็เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกันนะครับ ก็ น้ำหนักนะครับน้ำหนักรอกที่ผมชั่งได้เนี่ย184 กรัมนะครับเครื่องของผมนะครับ184 กรัมการหมุน รอบ5นะครับก็ การทำรอกรุ่นนี้ออกมาเนี่ยการหมุนทำได้ค่อนข้างลื่น smooth และก็หมุนได้เบามือค่อนข้างดีเลยนะครับค่อนข้างดีเลย แล้วก็รอกน้ำหนักเบามากนะครับ ถือได้ทั้งวันสบายๆนะครับ ราคามาอยู่ที่ประมาณคือราคาเนี่ยผมไปเจอ คือมันอยู่ในช่วงระหว่าง 1,400 กว่าบาทถึง 1,600 นะครับ อยู่ในช่วง rate ราคานี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิกเสียงของเจ้ารอกรุ่นนี้กันนะครับผม นะครับ ก็คลิกเสียงก็ดังออกแหลมๆแน่นๆนะครับ แหลมๆแน่นๆ ทีนี้มาดูในส่วนของ ที่บอกเมื่อกี้โรเตอร์นะครับเนี่ยครับสังเกตดีๆใต้ข้างๆโรเตอร์เขาจะบอกนะครับ รหัสนะครับ CFR นะครับ Cycloning Flow Rotor นะครับ ก็เขาอธิบายมาว่าเวลาเราหมุนเนี่ย มันจะทำให้เกิด การเหวี่ยงของอากาศนะครับ การเหวี่ยงของอากาศภายใน แล้วก็ทำให้เกิดการ balance ของโรเตอร์นะครับ และก็ยังมีส่วนช่วยให้การสลัดน้ำ ออกจากภายในของ น้ำที่เข้าไปอยู่ภายในนะครับแถวแถวโรเตอร์เนี่ยครับหรือใต้โรเตอร์เนี่ยมันหลุดออกได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างความ balance ให้กับรอกนะครับ รุ่นนี้นะครับ ในส่วนของ body ครับของรอกรุ่นนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยผมเอามาวางใกล้ๆกล้องเนี่ย มันจะมีเส้นใยของคาร์บอนอยู่นะครับ เขาบอกว่า เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ผสมพิเศษนะครับผสมพิเศษนะครับ แล้วก็มีโครงสร้าง แข็งกว่า body ที่เป็นกราไฟต์ 50% นะครับ 50% เลย แล้วก็เบากว่า body ที่เบากว่ากราไฟต์เนี่ย 20% แล้วก็ป้องกันการกัดกร่อนนะครับของน้ำทะเลเนี่ยเขาเคลมมาว่าได้ 100% เลยนะครับสำหรับขารอกรุ่นนี้นะครับครับ ก็ข้อมูลที่ผมได้มาก็มาขยายให้น้า ฟังกันนะครับผม ส่วนอื่นนะครับโรเตอร์นะครับโรเตอร์ก็เป็นวัสดุน่าจะเหมือนกันนะครับ น่าจะเหมือนกัน แต่ว่า body frame body ข้างในเนี่ยผมว่าเดาว่าน่าจะเป็น กราไฟต์นะครับ กราไฟต์นะครับ ก็ถือว่าในรูปลักษณ์นะครับต่างๆนะครับ ถือว่าน่าใช้มากนะครับ รุ่นนี้นะครับน่าใช้มาก ผม อยากได้อย่างเดียวเลยรุ่นนี้ถ้าจะให้ perfect ลงตัวนะครับ ผมอยากให้เป็นแขนเกลียวมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ อยากให้เป็นแขนเกลียวมากคือจะลงตัวมากนะครับ ทุกอย่างแบบมาดีหมดแล้วนะครับนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดนะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังด้วยนะครับ ปุ่มก็ดีไซน์มาแอบเจาะรูมานิดหน่อยด้วยนะครับ <laughs> นะครับ ระบบการทำงานต่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูในทีละจุดกันเลยนะครับ แขนหมุนกับ knob นะครับแขนเป็นแขนเสียบนะครับ แล้วก็มี ยาง1แผ่นนะครับ กั้นไว้นะครับนี่นะครับ แขนเสียบนะครับ เปลี่ยนได้ทั้งซ้ายและขวา นะครับ แขนเสียบเปลี่ยนทั้งได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวแขนจะเป็นโลหะนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น ไม่ใช่โลหะนะครับ แล้วก็ knob นะครับ knob เป็น knob โฟม EVA นะครับ อย่างดีเลยนะครับ ฝาปิด knob ก็จะเป็นวัสดุนะครับอลูมิเนียมนะครับ knob นี่ผมถอดไม่ออกเลยนะครับ โอ้แข็งมากนะครับ แข็งมาก ไม่รู้ว่าอัดกาวมาหรือเปล่านะครับ ก็ คิดว่าน่าจะเปลี่ยน knob ได้นะครับ แต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวผมขอไป เช็คไดอะแกรมนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ knob นะครับ มี ไม่รู้ว่าเป็นแบริ่งมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว เนี่ยครับ ศูนย์ รหัสมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ 0910355 นะครับ เป็น ball bearing นะครับ ให้มา เป็น ball bearing นะครับ ball bearing หมดเลยนะครับ ส่วนของฝาเบรกนะครับ spool นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ฝาเบรกนี่โอ้โห โอกาสแทบจะหล่นน้ำนี่เป็นศูนย์เลยนะครับ เพราะว่าเกลียวฝาเบรกนี่แน่นมากนะครับ คลิกเสียงฝาเบรกนะครับเนี่ยนะครับ ข้างใน spool นะครับ ผมก็จะเป็นยางนะครับ ยางกั้นไว้อีกชั้นหนึ่งครับ เพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับ นี่นะครับ นะครับนี่ครับยาง O-ring ถอดได้นะครับ ใครใช้รุ่นนี้นะครับ แค่ใส่ให้มัน ลงล็อกนะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นยาง O-ring นะครับผม นะครับ spool นะครับ spool ก็เป็นอลูมิเนียม anodize นะครับ anodize เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ ยิงเลเซอร์ ยิงลายนะครับต่างๆนะครับ สเปคสายนะครับ โลโก้นะครับ แล้วก็ ปุ่มเกี่ยวสายนี่ก็จะเป็นวัสดุสแตนเลสนะครับผม สวยงามนะครับ แล้วก็ ตัวกรีดเสียงนะครับ ก็เป็น ตัวแผ่นเสียงกรีดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสปริงรั้งไว้อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวไปดูผ้าเบรกกันหน่อยนะครับ ผ้าเบรกให้มา แผ่นเดียวนะครับ เป็นสักหลาดนะครับ ชุบ จาระบีไว้นะครับ แล้วก็สังเกตดีๆนะครับ ข้างในนะครับ มีลูกปืนใต้ spool นะครับ อยู่อีกหนึ่งตลับนะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่มีแล้ว นี่นะครับเขาให้ลูกปืนมาด้วยนะครับ ใต้ spool นะครับ หนึ่งตลับนะครับแหมนี่แจ๋วเลย ลูกปืนใน spool วงในอยู่ที่ 4 มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ 7 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 2.50 มิลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโรเตอร์นะครับ ผมก็ จะมีการเจาะรูนะครับต่างๆนะครับ โดยรอบนะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ ผม bell arm นี่เป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เส้นใหญ่มากนะครับผม แล้วก็เปิดปิดหน้ารอกนะครับ มีหมุดล็อก กันหน้ารอกตีกลับนะครับ เวลาเราเหวี่ยงนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็ทำได้ดีนะครับตรงนี้ให้มาด้วยนะครับ นี่ครับสปริงเปิดปิดหน้ารอกนะครับ สปริงโชคนะครับ ข้างในก็จะเป็นแกนเหล็กนะครับ แกนเหล็ก โอ้แข็งแรงแน่นอนนะครับผมไม่ต้องพูดถึงเลย เดี๋ยวไปดู ใน line roller กันนะครับ ว่ามีลูกปืนมาหรือเปล่านะครับ line roller นะครับ นี่นะครับ เห็นแวบๆมีลูกปืนมาให้เลยนะครับผม ปั๊บถอดออกมานะครับ มันจะอยู่ในเบ้านะครับ ลูกปืนนะครับนี่ครับเป็นเบ้าพลาสติกนะครับอยู่นะครับของ line roller นะครับ นะครับ ก็ใน line roller นะครับผม นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับทั้งหมดนะครับ นี่คือใน line roller นะครับ ของรอกรุ่นนี้นะก็ จะมี roller นะครับ แล้วก็ มี เบ้านะครับ เบ้า แล้วก็ อันนี้เป็น bush นะครับ bush เหล็กนะครับ1ลูกนะครับ แล้วก็ ลูกปืนให้มา1ตลับนะครับ ก็เดี๋ยวผมวัดลูกปืนให้เพื่อให้นะคณะน้าที่ใช้รุ่นนี้อยู่ไปอัพ ตัว bush เหล็กนะครับ เป็นลูกปืนนะครับ วงในนะครับของ line roller ลูกปืน line roller นะครับ ก็อยู่ที่ 4 มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ 7 มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ภายในเจ้ารอกตัวนี้กันนะครับ ผมในเรื่องของลูกปืนกันตีกลับแล้วก็ระบบเฟืองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดชุดลูกปืนนะครับกันตีกลับแล้วก็ พวกลูกปืนประคองเฟือง pinion นะครับ ก็ตรงนี้จะมีสปริงนะครับ อีกแล้วนะครับ สปริงนี้ระวังนะครับ อย่าให้ หล่นหายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป รื้อ พวก body กันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดข้างในตรงอื่นพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ขารอก ตัวนี้ก่อนนะครับ น็อตเนี่ยมันจะยึดทั้งหมด 1 2 นะครับ 3 นะครับ แล้วก็ 4 นะครับ น็อตเนี่ยจะยึดทั้งหมด 4 ตัวนะครับ กับตัว body นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอีก 2 ตัวนะครับ จุดนี้นะครับ ยึดไว้นะแต่ว่าผมให้ดูว่าในส่วนน็อต ตรงที่ยึดตรงนี้นะครับ คือมันแข็งแรงมากนะครับ โอกาสที่ขยับเนี่ยมันน้อยมากนะครับ เพราะว่ามีน็อตยึดถึง 4 ตัวเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เบามากนะครับ ตัวขารอกนะครับ ขอชั่งสักหน่อยนะครับ 13 กรัม โหเบามากนะครับ13 กรัม นะครับก็แข็งแรงนะครับแข็งแรงมากคือแทบจะไม่โยกเลยนะครับ นะครับ เปิดออกมานะครับผมก็ตรงนี้จะเป็น body นะครับผมนะครับ ก็ body นี่ดูทรงแล้วนะก็น่าจะเป็นวัสดุกาไฟนะครับแต่หนานะครับ หนานะไม่ใช่ไม่หนานะครับผมเนี่ยครับดูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเฟืองนะครับแล้วก็ลูกปืนฝา body นะครับ นี่ครับลูกปืน1ตลับนะครับ เดี๋ยวผมวัดลูกปืนฝั่งฝา body ฝั่งนี้ก่อนนะครับ วงในอยู่ที่7มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่11มิลนะครับ ความหนาจะอยู่ที่3มิลนะครับ เฟืองร่มนะครับบางคนนะเรียกว่าเฟืองร่มนะครับหรือว่าเฟืองจานนะครับนะครับเฟืองก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับของ Okuma นะครับ นี่นะครับ เฟืองรอบ5นะครับ นะครับ เรียบร้อยดีนะครับเฟืองนะครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับ ผมจะยกเฟืองพีเนียนออกมา เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนกันหน่อยนะครับ มีรหัสมาด้วยนะครับน่าจะเป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับเนี่ยครับ รหัสตัว S ชัดเจนนะครับไม่แน่ใจว่าเป็น Salt Water หรือเปล่านะครับแต่เม็ดตลับใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวดูวงในก่อนวงในอยู่ที่7มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่14มิลนะครับความหนาอยู่ที่5มิลเลยนะครับตลับใหญ่มากนะครับสำหรับในรอกเบอร์ 1000 นะครับ เนี่ยนะครับ อยู่ในเบ้านะครับพีเนียนนะครับผมเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับ เฟืองทองเหลืองร่องนะครับดูร่องให้ดีนะครับนี่ครับร่องมันเป็นร่องหนานะครับไม่ใช่ร่องบางนะครับนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ แกนนะครับ มีแกนชักนะครับสแตนเลสนะครับสแตนเลสหนาเลยนะฮะเกือบ4มิลเลยครับผมตีว่าให้เป็น4มิลนะครับผม ค่อนข้างหนานะครับหนาและใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ เฟืองเกียร์สายนะครับก็ เป็น วงรีนะครับของทาง Okuma เขาเนี่ย Okuma เขาทำมานานแล้วนะครับระบบเกียร์สายแบบวงรีนะครับ เพื่อทำให้การเกียร์สายเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับเรียบเนียนขึ้นนะครับ นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นจุดขายของทาง Okuma เขานะครับผม แล้วก็มีลูกปืนอยู่อีกหนึ่งตลับนะครับฝั่ง body ฝั่งนี้นะครับ ลูกปืนฝั่ง body ฝั่งนี้เป็นมีรหัสตัว S เหมือนกันนะครับ วงในอยู่ที่ 7 มิลนะครับ วงนอกจะอยู่ที่ 11 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 3 มิลนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับรอก Okuma Inspira นะครับ 2 ISX 20นะครับ ขนาดเท่าเบอร์ 1000 นะครับ ก็ ฝากให้นานะเป็นข้อมูลให้กับนานะดูนะครับสำหรับผมเองเนี่ย โดยความชอบส่วนตัวเนี่ย ผมชอบในเรื่องของ ความคุ้มค่าของวัสดุนะครับ ที่ วัสดุเนี่ยคือถ้ามองด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ยคือวัสดุค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ การดีไซน์เรื่องความแปลกใหม่นะครับนะครับ ก็มันสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ความเบานะครับ ความเบา แล้วก็ความแข็งแรงของระบบภายในเนี่ยเชื่อใจได้นะครับ เชื่อใจได้ แต่ขอฝากถึง <laughs> บริษัท Okuma หน่อยนะครับว่าคืออยากให้ทำแขนเกลียวมาเลยนะครับ คือ ผมเนี่ยผมเป็นคนชอบรอกแขนเกลียวนะครับ ยิ่งรอก เบอร์ เล็กๆแล้วเนี่ยแขนเกลียวเนี่ยมันให้รู้สึกถึงความหนึบนะครับ ความแน่นนะครับนะครับ คือลดการขยับของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยได้น้อยลงนะครับ ถ้าเป็นแขนเกลียวนะครับ หรือว่าทำเป็นแขนตายนะครับ ลดการขยับของตรงนี้มาเลยนะครับ ทำแบบนี้มาดีกว่านะครับ ก็ฝากถึง Okuma Thailand ด้วยนะครับ นะครับ ก็ ฝากไว้เป็นข้อมูลด้วยนะครับสำหรับรอกรุ่นนี้นะครับเผื่อใครที่มองหารอกอยู่นะครับ ผมก็ เบอร์ 20 เนี่ย มันขนาดเท่าเบอร์ 1000 นะครับ ก็เอาไปเล่นพวกคือเป็น spool ลึกนะครับ spool ลึกก็เอาไปเล่นพวก จะไปเล่นพวกงานชายฝั่งนะครับ ตกปลาเล็กชายฝั่งงานอาจิ งาน UL นะครับ หรือว่าไปตีงานช่อนงานอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ ได้หมดฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะครับ ก็ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็สามารถนำไปกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ลงเพจลงไลน์ลงกลุ่มได้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้กับนานาเพื่อนๆนักตกปลานะครับ ที่มองหารอกนะครับ ที่ผมรีวิวไว้ทุกรุ่นนะครับ หลายๆรุ่นที่ผ่านมานะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ